โอ้ย ทำไมวันนี้มันถึงได้ปวดเมื่อยอย่างนี้วะ เมื่อยแบบนี้จะไปที่ไหนดีหนอ อืม นึกออกแล้วไปหาน้องรูซี่ดีกว่า น้องรูซี่ว่างไหมจ๊ะวันนี้ ว่างสิคะ จัดไหมล่ะ บักพวย จัดไปอย่าให้เสีย ขึ้นรถเลยรูซี่ วันนี้เอาสักกี่ชั่วโมงดีล่ะบักพวย เอาอะไรเหรอน้องรูซี่ วันนี้พี่จะขอนวดเฉยๆ โอเคค่ะ นวดเฉยๆนะบักพวย ใจเย็นๆน้องรูซี่ เดี๋ยวน้องโรเซ่เข้าไปรอในห้องก่อนนะ เดี๋ยวพี่จอดรถเสร็จแล้วพี่เดินตามเข้าไปจ้า ตามเข้ามาเร็วๆนะคะ พี่พวยศักดิ์ จะนวดใช่ไหม ถ้าจะนวดน่ะก็ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ พี่พวยศักดิ์ ได้จ้า น้องโรเซ่ ถ้าอย่างนั้นน่ะน้องโรเซ่ก็ต้องเปลี่ยนชุดเหมือนกับพี่พวยศักดิ์ด้วยนะ มันต้องแบบนี้สิน้องโรเซ่เฉียบมาก จะมาชงมาเฉียบอะไร ก็แค่นวดเฉยๆไม่ใช่เหรอพวยศักดิ์ ก็ใช่ไง แหม ก็แค่นวดเฉยๆ แล้วนี่จะนวดสักกี่ชั่วโมงล่ะ พี่พวยศักดิ์ เดี๋ยวพี่ขอสักสองชั่วโมงก่อนนะน้องโรซี่ ถ้านวดดีก็มีต่อจ้า โอเค นั้นก็เริ่มนวดกันได้เลยค่ะ ครบสองชั่วโมงแล้วนะ พี่พวยศักดิ์จะต่อชั่วโมงอีกไหม ไม่ละจ้า แค่สองชั่วโมงก็หายเมื่อยละจ้ะ ถ้างั้นน้องรูซี่ขอค่าชั่วโมงด้วยค่ะ พี่พวยศักดิ์ ค้างเอาไว้ก่อนได้ไหมอะน้องรูซี่ เงินพี่โดนนางเถิกมันเก็บไปหมดเลยอะ อะไรของมึงวันนี้ไอ้พวย คิดอยากจะมานวดแต่เสือกไม่พกตังมาสักบาทไอ้เวรเอ้ย ใจเย็นๆสิครับน้องรูซี่เดี๋ยวพี่ไปอ้อน เอฟ ซี ให้เขาโอนมาให้นะ ไม่ไม่ไม่ มึงต้องหามาจ่ายกูเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นนะกูจะไปแจ้งความ กูจะแจ้งคุณตำรวจนะว่ามึงอะตุ๋ยตูดกู เอานะน้องรูซี่แหมก็ของมันเคยเคยอะนะ มึงนี่มันเลวจริงๆนะไอ้พวย กูก็สงสารมึงนะไม่อยากจะเพิ่มคดีให้มึงอีกคดีหนึ่งเนี่ย แล้วมึงซ้อมเก็บสบู่บ้างหรือยังเนี่ยฮะบักพวย จะซ้อมเก็บทำไมวะนางรูซี่ อ้าวเดี๋ยวตอนที่มึงติดคุกอ่ะมึงก็จะรู้เองว่าซ้อมไว้ทำไม ก็เห็นว่าไอ้หมูสามชั้นน่ะเอาคดีมาเพิ่มให้อีกสามคดีไม่ใช่เหรอ อุ๊ยน้องรูซี่รู้ได้ยังไงเนี่ย โถก็มึงอ่ะทำตัวเชี่ยเชี่ยให้เป็นข่าวดังไปทั่วโลก คนอื่นน่ะเขาก็รู้กันหมดแหละ ก็เห็นว่ามีคดีทำร้ายร่างกายคดีตบทรัพย์แล้วก็คดีข่มขืนใจผู้อื่นใช่ปะบักพวย อืมตามนั้นเลยน้องรูซี่ เออแล้วตอนที่คุณตำรวจน่ะเขาเรียกไปสอบปากคำอ่ะก็สารภาพซะนะถ้ากราบได้อ่ะก็กราบเลยนะบักพวย ก็เวลาที่เขาส่งฟ้องศาลน่ะศาลเขาจะได้เห็นใจนะ แต่อย่าไปแย่งไมค์ศาลท่านนะอย่าให้เหมือนกับที่ไปแย่งไมค์นักข่าวอีกล่ะ และก็ไม่ต้องไปตบยุงให้ท่านผบตรอีกนะแค่นี้คดีก็บานทุ่งแล้ว เพราะคนใกล้ตัวมึงจริงๆที่ทำให้ต้องมีคดีเพิ่มแบบนี้ หรือว่าไอ้หมูสามชั้นน่ะมันอยากจะให้มึงติดคุกไวๆวะ เลยหาคดีเพิ่มให้ตลอดตลอด มันคงจะรอเวลาให้มึงติดคุกนั่นแหละ แล้วไอ้สามชั้นน่ะมันก็จะขึ้นมาครองบัลลังก์แทนมึงไง อืมนั่นสิหรือว่ามันจะคิดแบบนี้จริงๆวะ ก็คนอย่างมึงอ่ะมีใครเขาแนะนำอะไรมึงก็ไม่เคยฟังเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเข้าหูหมาทะลุหูควายไปซะหมด แถมยังชอบทำตรงข้ามกับที่พวกเขาแนะนำ คิดว่าตัวมึงอะเก่งนักเหรอ คิดว่าตัวมึงอะรอบรู้ทุกเรื่องเหรอ รอบรู้ฝ่าใครๆใช่เปล่า มึงนี่มันหลงตัวเองจริงๆนะ ไอ้บักพวย รวยคดี กูก็ขอเป็นกำลังใจให้มึงนะ ไอ้บักพวย กำลังใจให้มึงติดคุกไวขึ้นอ่ะนะ